สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เป็น ช่วงเวลาตอนเช้าเนาะพี่ปุ้ยก็พามาดู บอนถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆบอนถุงเงินถุงทองโอ้น้ำคงน้ำค้างดูสิคะเพื่อนๆสวยมากๆเลยค่ะทุกคน น้องกัดสีแบบสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆมีทั้งห่อแล้วก็ไม่ห่อนะคะห่อมากห่อน้อยนะคะเพื่อนๆ โอ้สวยเหลือเกิน พี่ปุ้ยก็เลยพามาชมบรรยากาศนะคะยามเช้าของวันที่6สิงหาคมนะคะเพื่อนๆยามเช้านี้มาชมบอนสวยๆกันนะคะสภาพจิตใจจะได้สดชื่นไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะทุกคน นี่นะคะสวยมากๆเลย ดูความกัดสีของเขานะคะเพื่อนๆลวดลายงดงามตระการตานะคะทุกคนดูต้นนี้นะคะ เขียวเข้ม โทนเหลืองนี่พึ่งต้นพึ่งบานนะคะเพื่อนๆใบพึ่งกลางเป็นหลอดใหม่นะคะเพื่อนๆ บอนถุงเงินถุงทองหลอดใหม่นี้คือเขาจะมีโทนเหลือง อ่อนๆนะคะเพื่อนๆนี่โทนเหลืองอ่อนๆแต่ถ้าใบน้องเริ่มแก่น้องก็จะมีพื้น จากเหลืองอ่อนๆก็เป็นสีขาวแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ก็สวยค่ะเหมือนในหนึ่งต้นมีสองสีนะคะทุกคน มาดูต้นนี้กันบ้างค่ะต้นนี้ต้นจัมโบ้ต้นพี่ใหญ่ ด่างน้อยแต่สวยค่ะเพื่อนๆเหลืองรอบใบนะคะทุกคน นี่ เหลืองรอบใบเลย สวยมากๆอันนี้ก็ไม่ได้กัดสีนะคะเพื่อนๆโอ้โหใหญ่เหลือเกิน อันนี้ไม่มีห่อ พูดผิดนะคะเพื่อนๆอุ้ยสวยเหลือเกินค่ะเพื่อนๆดูสิคะนี่ เพื่อนๆดูค่ะ ปลูกไว้เป็นสวนหย่อมก็คงจะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจัดสวนให้ดีๆบอนถุงเงินถุงทองนี่เป็นบอนที่แบบว่าจัดได้สวยอีก ไม่แพ้บอนอื่นๆเลยนะคะทุกคนมันขึ้นอยู่กับว่าที่เราจะจัดแบบไหนนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเราพาเพื่อนๆมาชมความสวยงาม ของเขาสักหน่อยนะคะโอ้โห เช้าๆมองมาก็สดชื่น สดชื่นจริงๆค่ะ เพราะว่าเรา จากใจคนรักบอนสีเนาะเชื่อว่าทุกคน ที่มีบอนสีตื่นเช้ามาก็ต้องลุกมาดูบอนสีก่อนกินกาแฟแน่ๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ควบคู่กับการกินกาแฟไปเลยใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมพี่ปุ้ยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ